ไหม มันตัวใครตัวมันเลยเพราะเซ็นเซอร์มันอยู่แต่ตัวใครตัวมัน นะครับ ปัญหามันคืออะไร กราฟ pressure มันก็จะแกว่ง เพราะไอ้ตรงนี้ pressure วิ่งอยู่อย่างนี้อยู่นะครับพอลมเริ่มลดลงปั๊บไอ้นี่ขึ้นอีกแล้วตึกหนึ่ง ตึกหนึ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้เห็นไหมครับอยู่เหมือนในกราฟ นะครับ อันนี้คือสมัยก่อนเราเรียกว่า traditional system control ใช้ pressure switch หรือจะใช้ selector ทำงานสลับการทำงานหรือ sequence รุ่นเก่า sequence control รุ่นเก่า number A ทำ เป็นตัวแรก B C D ตัวหลังวันรุ่งขึ้นเอา B เป็นตัวแรกเป็นตัว lead A ตามหลัง sequence ก็คือสลับอย่างนี้ นะครับเพื่ออะไรสมัยก่อนคือเพื่อแชร์ load กัน เราไม่รู้จักว่า efficiency เท่าไหร่หรอกตอนนั้นเรารู้จักแค่ว่าให้คอมเพรสเซอร์มันเดินเท่าๆกัน จะได้เป็นอะไรเท่าๆกันแบ่ง load เท่าๆกันเท่านั้นเอง นะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนใหม่แล้ว นะฮะ เห็นไหมฮะ pressure มันก็จะเป็นแบบนี้ ปัญหามันคือ ถ้าเรา pressure มันขึ้น power มันก็จะสูงขึ้น pressure กับ flow ดูไปมันไปพร้อมกัน นะ pressure กับ flow อยู่ด้วยกันไปด้วยกันนะครับ ถ้า pressure ขึ้นเกิดการแกว่ง หรือขึ้นลงเนี่ยเกี่ยวกับ power ทั้งนั้นเลย ไม่เชื่อเราเอาคลิปแอมไปจับที่ปั๊มลมแล้วดูเกจมัน นะฮะแล้วดูที่ว่า เป็นไง pressure ขึ้นไหมขึ้นเวลามัน full load เนี่ยนะ เราอ่านในตัวแอมมิเตอร์ของเราเนี่ยสูงขึ้น นะฮะแต่ถ้าเกิดมัน unload เนี่ยมันกินแค่ 30-35% เองถ้าเป็น rotary screw มันก็กินน้อยลง นะฮะ เหมือนกันเช่นเดียวกันกราฟในโรงงานเราขึ้นมันก็ขึ้นไปด้วยมีการแกว่งขึ้นมันก็ขึ้นไปด้วย ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ การที่การ pressure แกว่งนี่ไม่ค่อยดีเราก็ต้องหาการบริหารจัดการว่าทำยังไงให้มันดีกว่านี้ นะครับ อันนี้ใหม่นะ อันเก่าเป็นยังไงอันเก่าอยู่ซ้ายมือใช่ไหม บางคนอาจจะ set pressure switch ไปปรับมันมั่งหรือไปเปลี่ยนมันมั่งให้มันเท่านี้นะแต่เดี๋ยวขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นต่อนะถ้าลมตกขึ้นต่อลมตกตัวนี้ขึ้นต่อนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ โอเค สิ่งที่ผ่านมาก็คือว่าการสวิงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ smooth และมันไม่ได้ประหยัดหรอก นะบางตัวหยุดอยู่ใช่ไหม ตึ้งสตาร์ทขึ้นแล้ว peak ไหม กระโดดขึ้นแล้ว peak หยุดปึ้ง มอเตอร์ induction motor นะครับปกติแล้วเนี่ย1ชั่วโมงไม่ควรสตาร์ทเท่าไหร่ครับจำได้ไหม5 ถึง 6 ครั้งใน1ชั่วโมง ถ้าคุณเกินกว่านี้เนี่ยเตรียมตัวมอเตอร์ได้เลยอนาคตเพราะการสตาร์ทแต่ละครั้งมัน take กระแสสูงขึ้น ถูกไหมมันกินกระแส 2.5 เท่าหรือ 3 เท่าด้วยบางที่ นะครับใน1ชั่วโมงห้าม start stop ไปลองไปแอบดูนะให้ maintenance ดูก็ได้ว่าเฮ้ยดูซิใน1ชั่วโมงเนี่ยไอ้ตัวนี้มัน shutdown เลยนะเอาแบบดับเลยนะไม่ใช่ unload นะดับเลยหยุดลงมา แล้วมันก็สตาร์ทขึ้นมาใหม่ตึ้งอาจจะ star delta ก็ได้หรือ soft start ก็อย่างเงี้ยถ้า soft start จะดีหน่อยแต่ถ้า star delta ปั๊บ take กระแสเข้าไป 2.5 เท่าถึง 3 เท่า ปัญหาคือ ตัวขดลวดในมอเตอร์มันร้อน แล้วก็อายุการใช้งานมันจะน้อย นะครับอันนี้เป็น trick น้อยๆนะเล็กๆน้อยๆตอนนี้มาดูฝั่งขวา เราเริ่มใหม่แล้ว manage ใหม่โดยการใช้เป็นลักษณะของ single pressure band คืออะไร single pressure band ใช้ pressure transducer ตัวเดียวครับ เห็นไหม และตัวมันของมันเนี่ยในบล็อกของมันเนี่ยตัว control เนี่ยโปรแกรมไว้เลย ใช้ pressure ตัวเดียวนะ เมื่อกี้ใช้ pressure หลายตัวใช่ไหม pressure switch ที่อยู่แต่ละเครื่องแต่ละตัวอันนี้ pressure switch ของมันไม่เกี่ยวเลยใช้ตัวเดียวพอ เอาไปไว้ที่ air tank หรือที่ถัง เสร็จแล้วโปรแกรมไว้เลยว่า address A address B คือ compressor B หรือ C D E F ก็ตาม เราจะให้มันทำงานยังไงบอกมันไปเลยเช่น ใส่เข้าไปถ้าลมไม่พอตัวนี้ขึ้นตัวนี้ขึ้นตัวนี้ขึ้น วันพรุ่งนี้มันให้มันสลับการทำงานควรไม่ต้องไปเปิดสตาร์ทอย่างเดียว วันจันทร์มันสลับให้วันอังคารมันสลับให้วันพุธมันสลับให้ เสาร์สลับให้เอาทุกอย่างหมดเลย แล้วมันก็บริหารจัดการเลยโอเปอเรเตอร์ไม่ต้องทำอะไรเลย ดูอย่างเดียวว่าน้ำมันรั่วหรือเปล่า ปั๊มลม เห็นไหม นี่คือระบบบริหารจัดการสมัยก่อนมันเป็น Sequence Control ตอนนี้มันเป็น Intelligent Control แล้ว นะครับ พอเข้าใจนะครับเนี่ยกราฟเป็นอย่างนี้กราฟบนเห็นไหมฮะแต่ก่อนเป็นแบบนี้ แต่พอเราติดตัว Intelligent Control เข้าไปปั๊บเราจะเห็นตัวล่างเลย เห็นไหมฮะสีม่วงค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงแต่ก็มันไม่ละเอียดมากหรอกเพราะอะไร เพราะมันมีการใช้งานอยู่ นะระบบ pneumatic เราในโรงงานยังมีอยู่แต่ตัวนี้ช่วยได้ระดับหนึ่ง เท่านั้น เห็นไหมครับนี่ข้อดีของเขา นะครับหมายความว่าหนึ่งควบคุมปั๊มลมตั้งแต่2ตัวขึ้นไป ลิงก์สายสัญญาณ มายังเข้าตู้และปั๊มลมในตัวนั้น แล้วก็ใส่โปรแกรมเข้ามันให้มันไป ว่าตัวไหนจะขึ้นสตาร์ทตัวไหนจะเป็นตัว stop หรือตัวไหนจะมาช่วย มันทำได้หมดเลยตัวนี้โปรแกรมมันเยอะมากแล้วดึงข้อมูลมาที่ไหนครับ ห้อง SCADA ก็ได้เข้า SCADA เลยก็ได้หรือจะมาเข้า control room ก็ได้ มาเข้า PC ก็ได้มันมีซอฟต์แวร์มองเห็นเลยว่าเฮ้ยตัวนี้ตัว A ทำงานอยู่ B ทำงานอยู่ตัว C alarm แล้วมีปัญหา และที่ดีที่สุดคือมันเก็บค่าพลังงานให้เลยจบ มันปริ้นค่าพลังงานมาให้เราได้ด้วยอีก ไม่ต้องไปนั่งเก็บแล้ว มันเก็บให้หมดเลย เห็นไหมครับนี่ความชาญฉลาดของเขา นะครับมาดูรูปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเห็น เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะพูดให้ไม่ถึงเที่ยงหรอกนิดๆจะได้ไปกินข้าว เร็วกว่าเขาเพราะเป็นคนเยอะ นะครับเดี๋ยวห้องอื่นเลิกแล้วเจอกันเยอะนะ ตอนนี้เรามาดูครับเห็นไหมครับนี่คือห้องรวมทั้งหมดเลยว่า มันสามารถที่จะไป connect กับคอมเพรสเซอร์ได้ คอมเพรสเซอร์จะเป็น VSD ก็ได้ Spiral Valve ก็ได้ นะครับตัวมันเนี่ยมันมี port Input Output ไปเปิดปิดปั๊มน้ำก็ได้ที่ใช้ Cooling Tower หรือปั๊มน้ำที่ใช้สำหรับ Cooling ปั๊มลมที่เป็น Water Cool ก็ได้ นะครับนี่คือ feature ของมัน นะอันนี้ผมให้ดูเทคโนโลยีตัวนี้แล้วนะครับว่าโอเคมีแล้วแบบนี้ที่เขาทำกันอยู่ปัจจุบันนี้ นะครับสงสัยถามได้นะครับ พอเข้าใจนะครับมัน manage เพื่ออะไรถามว่าอ้าวคุณ manage เพื่ออะไรเพื่อ efficiency ของ compressor ที่จะต้องใช้ เห็นไหมเพราะเราถูกเลือกได้ ว่าจะให้ตัวไหนมัน run ตัวไหนมันหยุดหรือยังไงได้หมด นะครับนี่คือการ management หรือบริหารจัดการทางด้าน compressor air นะครับสิ่งที่ได้คือถ้ามัน manage แบบนี้แล้วเนี่ยมัน print out ออกมาเป็นพลังงานได้เลยคุณรู้ทันทีว่าถ้าเดินแบบนี้ประหยัดพลังงานเท่าไหร่ นะครับ
สัญญาณอะไร
รวมศูนย์กับแยกศูนย์ได้ เราใช้เป็นตัวนี้ครับเราจะมีตัวเขาเรียกว่า IPCD board ตัวเนี้ย ทุกยี่ห้อเนี่ยมามันไม่สามารถสื่อสารได้ เพราะมันไม่รู้จักหรอกโคเบโก้ฮิตาชิอะไรต่างๆยกตัวอย่างนะแอร์แมนมันสื่อสารด้วยปริ้นตัวหนึ่งปริ้นตัวเนี้ย ของที่เขามีเขาทำไว้อยู่ มันจะเป็นตัวสั่งให้ load unload start เหมือนกันเขาเรียกว่าเป็น remote start stop ไอ้แผงตัวนี้เป็นการอ่านระหว่างเครื่องกับตัวนี้ด้วยกัน นะครับเท่านั้นเองมีสายสัญญาณส่งไปให้
ไม่ครับความหมายผมคือว่า
ครับ
เพราะว่าด้านท้ายของเราเราต้องการ pressure ใช่ไหม
ครับ
ทีเนี้ย มันจะมี factor ตัวไหนไปบ่งบอกว่า เอา pressure ไป Control ตัวเดียวตัวนี้
อ๋อ
IFC ตัวนี้
ใช่
จะประหยัดพลังงาน
ใช่
ไม่พอไหม
ครับตัวนี้คือมันจะใช้ pressure transducer อยู่ที่ถังเห็นไหมฮะสีเหลืองๆมีถังลมอยู่ข้างล่างซ้ายมือ ตัวนั้นคือ pressure transducer ตัวเดียวแต่มันอ่านแบรนด์ได้เยอะมากเลย เพราะเราเขียนโปรแกรมไว้ มันอ่านแบรนด์ได้หมดเลยตั้งแต่7 บาร์ 3 บาร์ 2 บาร์เท่านี้เท่านี้มันอ่านอยู่ในนั้นหมดโดยใช้ตัวเดียว ไอ้ตัวเนี้ยจะส่งสัญญาณ 4 20 มิลลิแอมส่งกลับไปยังให้ตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณกลับมาเป็นอาจจะเป็นสัญญาณ discrete กลับมาที่ตัวปั๊มลม ทำหน้าที่ตัวนี้ เห็นไหมมันอ่านออกหมดเลยมันเลือกเอง มันต้องใส่ address ไปก่อน ว่าเครื่องตัวนี้ CFM เท่าไหร่ตัวนี้ CFM เท่าไหร่ นะครับโอ้คำถามดีมากเลยเพราะว่ามันจะเป็น address บ่งบอกว่าตัวนี้ชื่ออะไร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  นะครับอันนี้ไม่ยุ่งยากอีกอย่างหนึ่งเห็นตัวไกลๆไหมที่เขียนว่า EX box เห็นไหมครับตัวนั้นกรณีที่อยู่ไม่ใช่ control room อยู่ข้างนอกเลย อีกโรงงานหนึ่งมันก็ไป control เองได้ โดยใช้ตัวนี้ตัวเดียว นะครับ นี่คือการติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับครับ
มันคล้ายๆกับว่า เรามีสมมติ เรามีคอมเพรสเซอร์ตัวใหญ่มากอินเวอร์เตอร์
ใช่ ครับ
มันก็เป็นลักษณะนี้
ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ถ้ามีอินเวอร์เตอร์ตัวไหนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็จะสั่งงานปกติทั่วไปไอตัวอินเวอร์เตอร์มันก็จะหรี่
ไม่ใช่ผมกำลังถามว่าสมมติเรามีคอมเพรสเซอร์ตัวเดียวในโรงงานใหญ่มาก
ครับ อ๋อใหญ่มากตัวเดียว โอเค เสียงดังเสียงดังเลยนะครับ
ตัวใหญ่มาก
ครับ
เนี่ยเราไม่ต้องเอา ระบบ IPC มา
ไม่ต้องเมื่อกี้คำถามนี้คืออย่างนี้ครับทาง คุณพี่เขาถามมาบอกว่าเดี๋ยวใครไม่ได้ยินคำถามข้างหน้าบอกว่าถ้าเกิดมีปั๊มลมอยู่ตัวเดียวใหญ่มากแล้วก็มีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้ว ต้องใช้ตัวนี้ไหมไม่จำเป็น
เพราะหลักการตัวนี้มันก็เหมือนกับตัวนี้
ใช่ไม่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะตัวนี้มันVSD อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็จะหรี่ แต่ต้องกรณีที่ load ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะมันก็จะหรี่มีตัวเดียวก็อย่างนี้ไม่จำเป็นใช้ตัวนี้จะใช้ดีคือ2ตัวขึ้นไป เพราะมันจะ sequence ได้ สลับได้ถ้าตัวเดียวไม่จำเป็น นะครับแต่ปัญหาคือถ้าใช้ตัวเดียวในโรงงานเนี่ยเสี่ยงนะครับ ถ้าปัญหาปั๊มลมเกิดขึ้นมาพังขึ้นมา production เสียหายก็ต้องมี standby ไว้ นะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้มาดูตัวหนึ่งพระเอกอีกตัวหนึ่งตอนนี้เป็นพระเอกเลยเพราะว่า เอาไปโชว์ในงาน ESCO หลายงานเหมือนกันตัวจริงแล้วก็งาน Thailand Energy Award นะครับ ตรงนี้คล้ายๆกันแต่ชื่อมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงคือเราเรียกว่าเป็น Demand Side Management with Intelligent Flow Control หรือ IFC นะครับหรือ IFC ตัวนี้นี่คือทำงานยังไงเห็นเป็นตู้ไหมครับง่ายๆข้างในมีวาล์วอยู่ นะครับเดี๋ยวผมขอผ่านไปเปิดตรงนี้เลย อันนี้คือ layout ของโรงงานเราโดยทั่วไปแล้วจะมี Air Compressor จะมีถังลมจะกี่ใบก็ตาม หรือจะมี Air Treatment พวก Air Dryer หรือ Air Filter นะครับแล้วก็จะมีลายอันนี้มี3ลายยกตัวอย่างแค่นี้ เราเรียกทางด้าน supply ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เราควบคุม supply คือควบคุมปั๊มลมจบแล้ว ตอนนี้เราจะไปควบคุมทางด้าน demand แล้ว ทำยังไงเดี๋ยวดูเรื่องว่าประหยัดยังไงนะครับ เห็นกราฟตรงนี้ไหมครับ โรงงานทั่วไปเนี่ย100% โรงงาน fluctuate หมดผมไปวัดโรงงานแต่ละที่เนี่ยนะครับผมเห็นข้อมูลมาแล้วนี่คือการ fluctuate ของมันเนื่องจากว่า ระบบ pneumatic เรามีการใช้ไม่ใช้ใช้ไม่ใช้เครื่องจักรทำงานมั่งไม่ตรงกันมั่งนะครับหรือบางที cycle time เจอกันกราฟร่วงลงมาเลยคือ pressure drop เห็นไหมบังเอิญเจอกันจึ้งช่วงนั้นก่อนเที่ยงเจอกันหมดปุ๊บวูบลงมาเลย นี่คือการ fluctuate เป็นธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติทุกโรงงานเป็นหมดไม่ใช่เรื่องแปลก เวลาไปตรวจโรงงานจะเห็นเลยโอ้ fluctuate เยอะนะอย่างนี้อันนี้ไม่แปลกไอ้ที่แปลกคือไปวัดห้องปั๊มลมนะอย่างนี้ไปวัดที่ไลน์ปุ๊บโอ้โหมัน drop เป็น10 psi เลยอย่างเงี้ยอันนั้นแปลก10 psi นี่ประหยัดเท่าไหร่ครับ หายไปเท่าไหร่ loss ไปเท่าไหร่ครับ 5% เห็นไหมจำได้แล้วหายไป 5% ไปแก้ตรงนั้นหน่อยครับมาตรการแรกๆเลยโอเคนะครับตอนนี้พอเรามาดูตัวนี้เข้าเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า เราจะทำยังไงกับประหยัดพลังงานกับจุดนี้ นะ นี่คือการ fluctuate ในโรงอุตสาหกรรม มันก็เกิด energy consumption สูงขึ้น สูงไหมสูง ข้างล่างนี่คือต่ำ ข้างบนเนี่ยสูง นะฮะ fluctuate อันนี้ดูดีๆจุดต่ำสุดคือที่ไหนประมาณ 9:40 กว่าใช่ไหม จุดนั้นคือโรงงานใช้เยอะ มันก็เลยวูบลงมา พอใกล้ๆเที่ยงเห็นไหมครับยกตัวอย่างโรงงานนี้นะครับ ประมาณเริ่มเที่ยงเริ่มหยุดแล้วใช่ไหมsystem pressure เป็นไงสูงขึ้นเพราะไม่ได้ค่อยใช้เนี่ย จะพักแล้วเครื่องจักรเริ่มหยุดแต่บางโรงงาน 24 ชั่วโมงมันก็ยังไปเรื่อยๆของมัน นะครับโอเคอันนี้เกิดการ variable คำทางด้าน product quality ก็คือการเปลี่ยนแปลง production ที่มีอยู่หรือการใช้อยู่ นะครับตรงนี้เกิดขึ้น ปัญหาคือ ทุกโรงงานเป็นแบบนี้ fluctuate แบบนี้เนี่ย ทำยังไงให้มันลดลงได้ไหมลดลงได้แต่ต้องเข้าไป audit ก่อน audit คืออะไรครับ audit คือการที่เราจะต้องเข้าไปวัด พฤติกรรมแรงดันหรือพฤติกรรมของ pressure ของโรงงานนั้นเนี่ยว่ามัน fluctuate เป็นยังไงแต่ละจุดวัดที่ไหน 1 วัดที่ถังลมห้อง air con 2 วัดหลัง air dryer เพื่อจะเช็คว่ามัน drop ไหม 3 ไปเช็คที่ line แล้วตอนนี้ line 1 line 2 line coating line print line assembly ยกตัวอย่างแล้วไปดูที่ว่าแต่ละกราฟที่มาทั้งหมด5-6กราฟเนี่ยเป็นยังไง นะครับ ว่ากราฟเป็นยังไง เพื่อมาวิเคราะห์ โอเค ตอนนี้พอเราได้แล้วเนี่ย เราก็มาใส่ตัว IFC พอเราใส่ IFC เพื่ออะไรครับ IFC เนี่ยจะช่วย control flow และ pressure แต่ชื่อมันบอกใช่ไหมว่า Intelligent Flow Control ควบคุม แต่ผมบอกว่า flow กับ pressure มันไปด้วยกันอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยข้างในมันจะเป็น valve actuator valve butterfly valve อัตโนมัตินะครับเช็คสัญญาณ 420 มิลลิแอมป์ควบคุมอยู่ข้างใน มันจะคอยกดหรี่คอยเปิด เหมือนเขื่อนกั้นน้ำอ่ะพูดง่ายๆคอยหรี่คอยเปิด แต่ขณะที่มันหรี่ปั๊บเนี่ยไอ้ฝั่งปั๊มลมมันก็ทำอยู่ใช่ไหมมันทำจนเต็มอ่ะใส่ถังจนเต็มเลยไอ้นี่มันก็หรี่พอมันหรี่ปุ๊บปั๊มลมเป็นไงครับ unload ปกติโรงงานอาจจะ unload อยู่5นาทีไอ้นี่มันใส่เข้าไปปุ๊บมัน unload เลย10นาทีดีไม่ดีมัน unload 15นาทีดีไม่ดีมันหยุดไปเลย1ตัว โตโยต้าเกตเวย์หยุด400แรงไป1ตัว ที่โรงงานโตโยต้าหยุดไป1ตัว400แรงประหยัดได้5ล้านบาทต่อปี เห็นไหมครับญี่ปุ่น happy มากเอาเบรกเกอร์ปลดลง บอกว่า off breaker เลย ประหยัดไปแล้วไม่ใช่ซื้อเครื่องเปลืองนะครับไม่ใช่ซื้อเครื่องมาเปลืองหรือเกินบางคนก็ใจเกินไม่เกินนี่เรากำลังเข้าไปบริหารจัดการของมันเพื่อ efficiency ของตรงนี้ ของ air com เรา เห็นไหมครับ พอเข้าใจไหมพอมันหรี่ปุ๊บฝั่งด้านนี้มันก็ unload unload พอ unload ปุ๊บมันกิน power consumption ยังไงน้อย หมายความว่าพอมันกินน้อยก็คือโหลดนิดเดียว unload นาน ประหยัดแล้ว นี่แหละคือที่มาแต่ทำไมถึง 80% ได้ 80 psi เห็นไหมครับสีแดง ไม่ใช่ว่าซื้อตัวเครื่องตัวนี้เทคโนโลยีไปใส่ปั๊บแล้วก็ run เลยไม่ได้ ผมต้อง audit ก่อน ว่าต่ำสุดได้เท่าไหร่ สมมติโรงงานเนี่ยมันได้ 80 ผมก็เซตเป็นตัวพารามิเตอร์ที่ 80 psi มันก็จะบวกลบอยู่ที่ 81 79 อยู่ประมาณนี้ นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณนี้เลย นะครับเสร็จแล้วมันจะควบคุมจะคอยหรี่พอโรงงานจะใช้มันก็เปิดขึ้นอีกสมมติโรงงานใช้เยอะ ปุ๊บทันทีเลย หรือลมรั่วไอ้ตัวนี้มันเปิด 100% ให้ทันทีมันฉลาดเนี่ยผมนึกบอกว่ามัน intelligent เขาติดตั้งกันไปประมาณเกือบ20 ปีแล้วเนี่ย ผมว่าในนี้น่าจะมีใช้อยู่ นะครับบางโรงงานใช้แล้วล่ะ จะมีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเปิดขึ้นทันทีบอลมีปัญหามันเปิดขึ้นทันทีเลย เห็นไหมฮะ นี่คือ IFC Control Flow นะครับโดยการ Revalve โดย Production ไม่มีปัญหา เพราะมันพยายามที่จะเซิร์ฟ ทุกอย่าง flow เนี่ยเข้าไปเติมฝั่งนี้ให้เต็มอยู่แล้ว เห็นไหม ฝั่งให้เต็มพอเหลือปุ๊บมันก็ปิดค่อยๆปิด มันใช้ระบบข้างในเป็น PID เป็น controller 16 บิตอยู่ข้างใน โปรแกรมเขียนดีมาก นะอันนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำเป็นตัวสุดท้าย เพื่อให้ระบบโรงกลั่นเรามี efficiency air compressor มี efficiency บางคนบอกปั๊มลมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเก่าไม่เป็นไรผมก็จะแนะนำบอกว่าเปลี่ยนเอาเป้าใหญ่ก่อน เวลาคุณจะทำอะไรมาตรการเนี่ยคุณเล่นเป้าใหญ่ก่อน อะไรที่ทำได้ทำไปก่อน รอยรั่วทำไม่ได้ครึ่งโรงงานให้พอครึ่งโรงงาน มันไม่หมดหรอก แต่สมมติว่ารอยรั่วมันยังมีอยู่ทำยังไงก็เอาไอ้ตัวนี้ไปติดไอ้ลมที่มันรั่วมันก็ลดลงไหมลดลงเพราะแรงดันมันลดลง เห็นไหมปล่อยให้มันรั่วไปมันก็ลดลงสมมติแก้ไม่ได้จริงๆมีหลายโรงงานที่ติดไปแล้วก็บอกว่ามันรั่วผมเห็นแล้วมันรั่วแต่ก็แก้นะมีเวลาเขาก็ค่อยๆแก้ทีละจุดทีละเครื่องทีละเครื่องไปผมบอกได้เลยที่รั่วมากคือ fitting ที่เป็นแบบ tube ไนลอน tube ที่เป็น fitting แบบนั้นนะผมเจอที่ไหนเนี่ยรั่วทั้งนั้นเลย แล้วก็รั่วตรงเครื่องจักรด้วย นะครับตรง quick ด้วย ตรง air gun ด้วยตรงนั้นเยอะที่สุดนอกนั้นไม่เคยเจอ นะครับเราก็ไปหาใหม่บางคนก็ตัด tube ใหม่เสียบใหม่ตัดใหม่เสียบใหม่จนสั้น หลายโรงงานที่เจอนะครับ อันนี้เป็นมาตรการหนึ่งที่ว่าเรา ควรที่จะเข้าไปทำกับมัน นะครับ ครับผม กว้างครับ คือค่า tolerance เนี่ยตัวนี้จะให้ดูพอดีเลยนะครับ bandwidth ของมันหรือ tolerance ของมันเนี่ย ตัวที่มันลงมาเนี่ยมันหลีเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ประมาณบวกลบ1 psi กว้างแค่นั้นนะแต่ไอ้ bandwidth ที่ว่ามันหายไปตรงเนี้ยเห็นไหมมันลด bandwidth ตรงไหน bandwidth กราฟตัวแรก นะครับแต่ก่อนเห็นภาพแรกไหมสีน้ำเงิน มัน run อยู่อย่างนั้น แต่พอติดตั้งตัวนี้เข้าไปปุ๊บมัน run อยู่ที่ 82 psi โดยโรงงานไม่มีปัญหาเลยเพราะเราเข้าไปวัดแล้วความถูกต้องมี นะครับหลายโรงงานกลัว พอเข้าไปวัดเสร็จลองเลย จัดการลด pressure เราไม่ได้ลดทีเดียว 80 นะสมมติมัน100เราลง 80 ทันทีไม่ใช่ ค่อยๆลดทีละ 0.5 0.5 0.5 ลงมาเดี๋ยวเขาจะตกใจ เดี๋ยวเขาจะตกใจพอลดลงมาปั๊บ smooth มากเลย เห็นพื้นที่ใต้กราฟไหมครับ bandwidth ที่มันหายลงไปตรงนี้นี่แหละคือการลด active change demand ที่ผมพูดตั้งแต่แรกในกราฟแรกเห็นไหมครับ คุณไม่ต้องตอนนี้ปั๊มลมตั้งมันไม่ต้องไปตั้งมันก็ได้ปล่อยมันไปเอาตัวนี้ไปใส่เพิ่มมันลดให้ทันทีเลย ไอ้ pressure หลอกๆคุณจะไม่มีแล้ว แต่มันทำให้ได้ 100% ไหมมันเป็นไปไม่ได้ จะให้มันร้อยเส้นตรงเด่เป็นไปไม่ได้หรอก พฤติกรรมโรงงานมันยังใช้เครื่องจักรอยู่ sequence ของเครื่องจักรทำงานอยู่ก็บอกรู้ชัดอันนี้เข้าอันนี้ดูดอันนี้ออกอะไรเยอะแยะหมด นะครับ โรงงานมันเป็นอย่างนั้น ครับผม
ตัวนี้น่าจะเหมาะกับความรู้
ได้ใช่ครับโรงงานที่ติดส่วนมากมีทั้ง fixed speed กับไม่ fixed speed ปั๊มลมที่ติดตั้งเป็น fixed speed เช่น rotary screw 5ตัวและติดตั้งตัวนี้ปรากฏว่าแต่ก่อนมันเคย unload อยู่2นาที3นาทีมัน unload เพิ่มขึ้นเราก็ทำการเปิดปิดรู้จัก M&V ไหม Measurement and Verification บางคนได้ไปอบรมเรื่อง M&V แล้วก็คือการเปิดปิดเครื่องตัวนี้ ประหยัดพลังงานเป็นการพูดประหยัดพลังงานเปิดปิดภายใน1ชั่วโมงเราจะเห็นได้เลยว่า มันลดลง สำหรับที่เป็น fix ส่วนที่เป็น variable หรือว่าที่เป็นVSD ไอตัว VSD เนี่ย ปรากฏว่าไอตัว VSD ที่มันเคย trim อยู่ขนาดนี้ใกล้ๆ 80% มันลดลงมาเหมือนกัน นะครับจำไว้เลยนะ VSD ประหยัดที่ตัวมัน แต่ IFD ประหยัดทั้งหมด ต่างกันเห็นไหมครับต่างกันการ apply ต่างกัน VSD ประหยัดที่ตัวมันจริงไหมลองไปดูที่ประหยัดตัวมันจริงไหมลองไปวัดดูประหยัดที่ตัวมันนะครับ แต่ถ้าใส่ตัวนี้และมี VSD อยู่แล้วมันประหยัดทั้งหมดเลย เวลาเราจับ power meter เราจับรวมทั้งหมดไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่ง นะฮะแล้วก็เปิด on off เครื่องตัวนี้1ชั่วโมงหลัง1ชั่วโมง production มันจะทำงานใกล้ๆกัน นะครับแต่ถ้าเกิดไปวัดวันนี้เดือนหนึ่งอีกเดือนหน้าเดือนหนึ่ง production เปลี่ยน ค่าไอ้ factor เยอะ error สูง นะครับอันนี้ผมเข้าใจนะครับผม นะอันนี้จะให้เห็นว่าการประหยัดพลังงานที่ผมกล่าวถึงเนี่ย เยอะมากเลยจริงๆมีเยอะกว่านั้น นะครับอย่างที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าหนึ่งเรื่องฟิลเตอร์ เรื่องท่อเรื่อง leak ของท่อนะครับเรื่อง leak ของท่อเรื่องของเปลี่ยนปั๊มลมเรื่องของใช้เทคโนโลยี control เข้ามา ใกล้เวลาพอดีเลย จบพอดีเห็นนะเห็นกราฟ load unload ไหมฮะ สีแดงนี่ load unload พอสีน้ำเงินเนี่ย unload มากกว่า เห็นไหมครับอ่ะอันนี้ทดสอบว่าไม่ได้ติดเทคโนโลยีตัวนี้เข้าไป 24 ชั่วโมงพอติดตั้งเข้าไป ประหยัดไปแล้ว 10% เห็นไหมครับง่ายๆเลย เห็นนะครับ ไม่เข้าใจถามจบแล้ว นะครับทำเวลาได้ดีมาก